พี่เบิร์ดนะเบิร์ดไม่นอนเลยอะช่างเบิร์ดอะ3-4 วันแล้วว่าเฮ้ยนะเบิร์ดไม่โหแล้ววะจับเล
จับเลยเลย
ที่ไหนได้โห
ไม่ใช่
ของสบายเลย
เดี๋ยวนะ คนอื่นเขาก็คือ ไม่ให้นี่โดนตัวไหนเนี่ย
ฮะ
โดนตัวไหนอ่ะ
789อ่ะขอช่วยนะเบิร์ดนะเบิร์ด
โอ้โห นี่ฮะ CEO ล้างรถครับผมนี่ล้างหน่อยอะไรหน่อยเขาบอกนานๆไปไกลด้วยไปไกลด้วยอันนี้ CEO นะครับ ใช่เหรอไอ้โจ้บ้า CEO วะเนี่ย
ไอ้โจ้เหรอโอ้ยังไม่มาเลยเนี่ยโอ้ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่มาช่วยกันเลยอ่ะ
บอกแล้วว่า789ผมว่างานดี
บอกแล้วจะไปกิน
ดูใช่
ระเบิดระเบิดตั้งแต่ ระเบิดไปขอนแก่นกลับมาเนี่ยเอา
เมื่อวาน
แล้วจริงนอนยังเนี่ย
จังเลย
กินอะไรไป
ระเบิดได้เสร็จระเบิดไปนอนก่อนได้
789กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีก
เฮ้ยนี่ระเบิดใช้เหรอเนี่ย
ฮะ
ระเบิดใช้เหรอ ใช้มาเหรอเนี่ย
ตอนแรกมาแรกระเบิดทำงาน3 วัน
ไม่ได้
อ้าวทำงาน 3-4 วันนะเบิร์ดอะ
ไม่นอน
ไม่นอนเลย
เฮ้ย
เราก็คิดว่าเฮียนะเบิร์ดเติมหัวมาแรกๆอะนะเราอยู่นู่นแล้วน้องก็บอกเฮ้ยพี่เบิร์ดนะเบิร์ดไม่นอนเลยอะช่างเบิร์ดอะ3-4 วันแล้วว่าเฮ้ยนะเบิร์ดไม่โหแล้ววะจับเล
จับเลเลย
ที่ไหนได้โหเขียวใบดิ
เขียวใบ
เขียวใบกระท่อมดิโห
อ๋อนี่ไงเป็นที่มาที่ไปให้ K&S มาคิดสูตร
ใช่นั่นแหละ
ใช่ป่ะ
นั่นแหละ
อ๋อเพื่อนี่ระเบิดเลยเนี่ย
ใช่เพื่อระเบิดเลย
โอ้เป็นห่วงระเบิดไงถ้าเคี้ยวใบอย่างเดียวมันจะขมไงก็เลยเอา KS มา แน่นอนดิ